โอเคเปิดละ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้คุณแม่มาอีกแล้วนะคะ คุณแม่มาเมนูอร่อยก็ต้องมาจ้า วันนี้มาชวนทำเมนูรสจัดจ้านนะจ๊ะ อร่อยนะจ๊ะ เป็นเมนูภาคใต้จ้า วันนี้คุณแม่จะทำสามชั้นนะจ๊ะ ผัดพริกแกงถั่วนะคะ นะ ก็มาดูเลยนะว่าใส่อะไรบ้างเนาะ ขั้นแรกดูน้ำพริกเลยจ้า คุณแม่ใช้น้ำพริกแกงใต้นะคะ แล้วก็พริกแดงเม็ดใหญ่เนาะ ใบมะกรูดค่ะ เครื่องปรุงของเราก็จะใช้จ้า น้ำตาลทรายนะจ๊ะ น้ำตาลทราย น้ำตาลปี๊บได้หมดจ้า ผงปรุงรสจ้ะนะ น้ำปลาจ้า แล้วก็ซอสน้ำมันหอยจ้า แล้วก็นี่ค่ะผักของเรานะคะ ถั่วฝักยาวจ้า แล้วก็นี่จ้า หมูสามชั้นนะจ๊ะ ใช้ผัดน้ำมันพืชจ้า โอเค เดี๋ยวไปดูกันเลยจ้าว่าทำยังไงบ้างเนาะ
โอเคเปิดละ
โอเค มาดูขั้นตอนการทำเลยจ้า ขั้นแรกเราจะทำการลวกถั่วเนาะ ลวกถั่วแล้วก็เอาไปนอกน้ำเย็นนะจ๊ะ อันนี้จ้ะ เวลาลวกเราก็คอยดูนะ ถ้าสีเขาเริ่มเปลี่ยนก็คือใช้ได้เลยนะ อย่าเอาไว้นานเนาะ เดี๋ยวมันจะไม่กรอบนะจ๊ะ นะ โอเค สีเขาเปลี่ยนแล้วนะจ๊ะ สีเปลี่ยนเขียวๆแบบนี้เลยนะ อันนี้ใช้ได้แล้วนะคะ อันนี้ก็จะนอกน้ำเย็นเลยค่ะ แม่ไปนอกน้ำเย็นนะ เพราะว่านอกน้ำเย็นไว้ก็คือจะทำให้ถั่วกรอบนะจ๊ะ เดี๋ยวคุณแม่ก็นอกน้ำเย็นไว้ก่อนนะ เสียงดังหน่อยเนาะ <laughs> คุณแม่เช็คถั่วว่าเขาเย็นหรือยังเนาะ พอเขาเย็นแล้วเราก็เทน้ำออกนะ แล้วก็ตั้งพักไว้ก่อนนะ โอเค ขั้นตอนต่อไป นี่จ้า ขั้นตอนต่อไปนี่ ขั้นตอนต่อไปเราจะแกงกันเลยจ้า แกงกันเลยนะ เดี๋ยวคุณแม่จะใส่น้ำมันพืชลงไปนะ เดี๋ยวให้กระทะแห้งก่อน นะ ใส่น้ำมันไม่ต้องเยอะนะ พอน้ำมันเริ่มร้อนเดี๋ยวเราจะใส่พริกแกงลงไปนะ พริกแกงใต้เนาะ นี่จะใส่พริกแกงใต้ลงไปนะ เดี๋ยวเราก็จะเบาแก๊สหน่อยนะระหว่างใส่เนาะเพราะว่าเดี๋ยวกลัวพริกเราจะไหม้เนาะเพราะว่าน้ำมันเขาร้อนน่ะนะ นี่ เราก็จะใส่ นี่ คราวนี้เราก็ จะทำการนะ ผัดพริกเนาะ ผัดพริกแกงให้เขาหอมๆเนาะ เดี๋ยวแม่ขอเพิ่มอีกนิดนึงดีกว่า เพราะผัดพวกนี้จะใช้พริกแกงเยอะนะ ไม่งั้นมันจะไม่อร่อยนะ ระหว่างนี้เราก็เตรียมน้ำเปล่าไว้ด้วยนะจ๊ะนะเอาไว้ใส่ในพริกแกงเรานะ พอเขาเริ่มหอมเราก็จะใส่นะ ใส่พริกแกงเราลงไปใส่น้ำลงไปเนาะ ใส่น้ำลงไปละลายพริกแกงอีกทีนะ นี่แบบนี้เลยนะ เราก็ผัดสักแป๊บนึงนะ เดี๋ยวค่อยใส่หมูลงไปนะ โอเคข้าวหอมแล้วจ้าเราจะใส่หมูลงไปผัดด้วยเลยจ้า เฮ้ย นี่จ้ะเราจะใส่หมูลงไปเลยนะ โอเค นะ คราวนี้เราก็จะทำการผัดนะ ผัดให้หมูกับน้ำพริกนะ ให้เขาสุกอ่ะนะ เราก็จะผัดเข้าไปเรื่อยๆนะ แม่เพิ่มไฟอีกนิดนึงนะ ค่อยๆผัดเข้าไปเรื่อยๆนะ แล้วคราวก่อนทำ ภาคกลางเนาะ ผัดพริกถั่วภาคกลางวันนี้ใช้เป็นภาคใต้นะจ๊ะใช้น้ำพริกภาคใต้เนาะ น้ำพริกแกงใต้มาทำเนาะ นะ เดี๋ยวพอหมูสุกแล้วเราจะปรุงเลยนะ โอเคหมูเริ่มสุกแล้วจ้ะหมูสุกแล้วเนาะเดี๋ยวคุณแม่จะปรุงเลยนะ แต่ว่าเดี๋ยวเบาไฟก่อนเนาะ เพราะว่า เดี๋ยวน้ำพริกเราจะไหม้เนาะ ว่าถ้าใครใช้เตาแบบนี้ต้องระวังเนาะเพราะว่า เตานี้ไฟเขาจะแรงแรงกว่าเตาปกติเนาะ ขั้นแรกเราก็จะใส่นี่จ้า ใส่ผงปรุงรสลงไปจ้ะเนาะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลนะ ตามด้วยน้ำตาล น้ำปลาคุณแม่จะใส่เล็กน้อยก่อนนะ เพราะว่าเรา ยังไม่รู้ว่าน้ำพริกจะเค็มไหมนะ นะ เราก็จะใส่ ซอสหอยลงไปด้วยนะ เขาจะได้เข้มข้นนะ ก็จะได้เยิ้มๆเวลาเราผัดกับพริกแกงเขาก็จะ เกาะกับถั่วพอดีนะ เดี๋ยวคุณแม่ผัดให้เขาละลายเข้ากันก่อนเนาะ โอ้น่ากินมากเนาะ เดี๋ยวคุณแม่จะชิมดูก่อนนะคะ แป๊บหนึ่ง ขอล้างช้อน โอเค นะ เดี๋ยวคุณแม่ชิมดูก่อนนะว่าเป็นยังไงต่อเนาะ ว่าจะปรุงอะไรเพิ่มหรือเปล่าเนาะ ขอชิมดูก่อนนะ เดี๋ยวขอตัดน้ำตาลอีกนิดนึงนะ น้ำตาลแล้วก็น้ำปลาเพิ่มเลยนะ แม่ล้างช้อนเนาะขอชิมอีกรอบนึงเนาะ ชิมอีกรอบนึง อร่อยค่ะ อร่อยแล้วจ้า คราวนี้เราก็จะใส่ถั่วได้เลยจ้า ก่อนใส่ถั่วเราจะใส่อันนี้ก่อนนะ เพราะถั่วเขาจะลงไม่นานคุณแม่ขอใส่ ใบมะกรูดก่อนนะคะ แล้วก็ นี่ ตามด้วยพริกแดงเนาะ เพิ่มสีสันเนาะ กับข้าวทุกอย่างต้องน่ากิน <laughs> อร่อยแค่ไหนถ้าสีไม่น่ากินก็ไม่อยากกิน <laughs> คุณแม่จะใส่ถั่วลงไปเลยจ้า นี่แบบนี้เลยจ้า โอ้ยน่ากินมากนะ เราก็คลุกเคล้าให้เขาเข้ากันนะจ๊ะ นี่ โอเค ไม่มีอะไรแล้ว เสร็จแล้วจ้า นะ น่ากินมากเนาะ เดี๋ยวไปดูคุณแม่จัดจานดีกว่านะคะ โอเค มาจ้า นี่คุณแม่ทำเสร็จแล้วนะจ้า นี่จ้า สามชั้นผัดพริกแกงใต้ใส่ถั่วจ้า เยิ้มๆเลยจ้า นะ น่ากินมากๆเลยจ้า กินข้าวสวยร้อนๆเนาะ อร่อยนะ ถั่วก็ยังกรอบอยู่นะจ้า นี่จ้า วันนี้ก็ให้เป็นคลิปนี้เนาะ สนใจทำตามได้เลยนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะจ๊ะ วันนี้สวัสดีค่ะ
กดปิดตรงนี้